นิตยสารซุปตาทีวีนำทีมโดยคุณจ้าจาตุจักรประธานผู้ก่อตั้งเจ้าของบรรณาธิการและคุณแหม่มวิเวียนระวี รองประธานผู้ก่อตั้งเจ้าของบรรณาธิการคณะกรรมการนาคราชอวอร์ดได้จัดกิจกรรมประกาศผลรางวัลนาคราชอวอร์ดประจำปี 2565 รางวัลมอบให้แก่ศิลปินดาราผู้มีผลงานยอดเยี่ยมเป็นที่ชื่นชอบของประชาชนครั้งที่
ขอเสียงปรบมือค่ะนี่แหละ นะคะ สำหรับปีนี้เนี่ยประภัสรา
5 ซึ่งจัดให้มีขึ้นในวันเสาร์ที่ 24 กันยายน 2565 ณ ห้องประชุมใหญ่อาคาร 9 ชั้น 2 อาคาร TOT แจ้งวัฒนะ ประธานพิธีได้รับเกียรติจากหม่อมราชวงศ์สุพรรณี ชุมพล ณ อยุธยา ประธานกล่าวเปิดงานโดยคุณพรนารายณ์มณีรุ่งโรจน์ทวี
หนึ่งครับ ผมในนามประธาน
และเป็นประธานร่วมมอบรางวัลด้วย
ในการจัดงานในครั้งนี้ รู้สึกเป็นเกียรติอย่าง
ภายในงานได้มีบูธร่วมกิจกรรมแสดงสินค้าได้แก่ บริษัทมาร์คแฮม เซรั่มบำรุงผิวนวัตกรรมใหม่น้ำมันจากเมล็ดกัญชง ในงานนี้คณะผู้บริหารบริษัทมาร์คแฮมมาร่วมออกบูธและน้องเมกกี้ อาภา ภาวิไลเป็นพรีเซนเตอร์อย่างเป็นทางการ บริษัทวาน่า สบู่ทองคำวาน่าโกลโซปออกซิเจนซันบล็อกครีม คุณวาสนาแสนอาสา บอสบริษัทวาน่า บูธโหราศาสตร์ พิมพาธารา อาจารย์พิมพ์นาคราพยากรณ์ มีไพ่พญานาคพร้อมตำราเรียน และผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ที่ชื่นชอบศาสตร์ทางด้านนี้ด้วย แขกผู้รับเชิญให้เกียรติกับทางรายการบันเทิงสตอรี่เชิญสัมภาษณ์ได้แก่ คุณจุฑามาศหุ่นอิน อาจารย์เม หัตถเศรษฐีจันทบุรี คุณพรพันธ์วิเศษสมบูรณ์ อาจารย์เปิ้ลยันมุนีนาคา เจ้าของตำราไพ่ยันมุนีนาคา คุณนลีการนุสวัสดิ์อาจารย์เนม บ้านซับร่ำรวย 999 คุณกุลธิดาหวือขุนทศ อาจารย์หยอง ไพ่ยิปซีสักลายมืออักขระยันต์ คุณฐานีตาเตชินี โพคินทรัพย์มณี อาจารย์แม่พึ่งจุดดวงเทียนเปลี่ยนชีวิต
สวัสดีค่ะ อาจารย์เมย์ดวงดีหัตถเศรษฐีจันทบุรีค่ะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคณะกรรมการนะคะ ดาราอินไซต์มากที่เป็นเกียรติมากที่ให้รางวัล อวอร์ดครั้งที่ 5 กับอาจารย์นะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่ให้ได้มามอบรางวัลให้กับดาราหญิงแล้วก็ชายในงานของวันนี้นะคะ แล้วก็อาจารย์ขอฝากนะคะ ติดตามเพจสักลายมือเศรษฐีจันทบุรี อาจารย์เมย์ดวงดีหัตถเศรษฐีด้วยค่ะ ที่ร้านนะคะจะมีการสักลายมือ สักลายมือของร้านเรานะคะ จะสักติดแค่ 2-3 เดือนเท่านั้น เพราะว่าเป็นการกระตุ้นดวงทำให้ดวงดีขึ้น หลังจากนั้นลายมือจะจางหายไป เทคนิคของอาจารย์เนี่ย อาจารย์จะแนะนำวิธีแก้ไข ปรับดวงนะคะให้ดวงของลูกศิษย์ของอาจารย์เนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆค่าครูที่อาจารย์ได้มาเนี่ยเริ่มต้นที่ 999 บาท อาจารย์แบ่งไปทำทาน ทำบุญลงทาน แจกข้าวสารน้ำท่วม ช่วยเหลือผู้ยากไร้ เพื่อเป็นการหนุนดวงให้ลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านของอาจารย์ค่ะ แล้วก็อาจารย์ขอฝากช่องทางการติดต่อนะคะ เพจสักลายมือเศรษฐี จันทบุรี หัตถเศรษฐีนะคะ 0839792994 ค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ อาจารย์ก็ขอให้ลูกศิษย์ทุกท่านนะคะของอาจารย์นะคะ ดวงดี ดวงเฮงทำธุรกิจกิจการใดๆ ก็ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็อยากจะฝากให้ลูกศิษย์ทุกคนนะคะ ที่สักลายมือไปแล้ว พยายามสวดมนต์หนุนดวงให้ตัวเอง แล้วก็ดวงจะยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ
ชื่อคุณธิดาอุดบุญทศนะคะ ชื่อเล่นชื่ออาจารย์หยองค่ะ อยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ก็วันนี้ก็ดีใจค่ะที่ได้รับรางวัลเนาะเป็นเกียรติที่ได้รับรางวัล ดีใจมากค่ะ ค่ะศาสตร์ที่ดูก็ไพ่ยิปซีค่ะ แล้วก็สักลายมือสักอักขระบนแผ่นหลัง แล้วก็ ลงหน้าหน้าทองค่ะ ก็ไพ่ยิปซีการดูไพ่ยิปซีก็ ลูกดวงจะดูไพ่ยิปซีแล้วก็จะให้แนะนำถ้าสมมติเปิดแบบว่ามีเคราะห์มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแนะนำให้ไปทำบุญแก้เคล็ด แล้วก็เริ่มต้นไม่แพงนะคะ การดูดวงเริ่มต้นที่299ค่ะ ค่ะลูกศิษย์ที่มาสักนะคะ แล้วก็มาดูค่ะ ก็ปังนะคะ ก็มีโชคค่ะ มีโชคเกือบทุกท่านเลยค่ะ ถ้ายังไงก็ ไปดูที่เฟซคุณหยองพารวยได้ค่ะ ติดต่อได้ที่คุณหยองพารวย Facebook แล้วก็เบอร์โทร 0619894287 แอดไลน์ก็คุณธิดา56ค่ะ การดูดวงของที่ หยองดูนะคะ ก็จะให้ลูกดวงทุกท่านเลย ขอขมากรรม ใครอยากมีโชคต้องขอขมากรรมก่อน ขอขมากรรมแล้วก็ สวดมนต์เช้า แล้วก็นอนค่ะ ลูกศิษย์ก็จะได้โชคด้วย ค่ะ อยากให้ลองดูนะคะ ให้ลอง เปิดใจดูค่ะว่าการสักลายมือหรือการที่เราดูไพ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นเขาเรียกว่า รู้ก่อนล่วงหน้าเพื่อแก้ไข รู้ก่อนล่วงหน้าเพื่อแก้ไข แล้วศาสตร์ที่หยองสักเนี่ยสักลายมือหยองจะเน้นเรื่องอุดรอยรั่วค่ะ อุดรอยรั่วบางลูกดวงบางท่านเข้ามาเงินเข้าเป็นล้าน แต่ก็ออกเป็นล้าน ก็ทางศาสตร์ที่นั่นนะคืออุดรอยรั่วของเส้นลายมือค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์เนมนะคะ จากบ้านทรัพย์ร่ำรวย 999 ค่ะ ก็วันนี้รู้สึกเป็นเกียรตินะคะ ที่ได้มารับรางวัลนาคราชอวอร์ดนะคะ ก็อาจารย์นะคะ มีสักลายมือเศรษฐีนะคะ สักอักขระยันต์แล้วก็จะมีลงหน้าหน้าทองสาริกาลิ้นทอง ดูดวงไพ่ยิปซีนะคะ ดูดวงลายมือแล้วก็ดูดวงวันเดือนปีเกิด หรือดูดวงสัตตเลขนั่นเองค่ะ ก็สำหรับของอาจารย์นะคะ จุดเด่นก็จะมีในเรื่องของอักขระยันต์นะคะ อักขระยันต์ของอาจารย์เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอักขระยันต์ที่ออกแบบเองเป็นเอกลักษณ์เฉพาะบ้านทรัพย์ร่ำรวย 999 ค่ะ ในส่วนของสักลายมือนะคะ การสักลายมือของอาจารย์เนี่ยก็จะมีการวิเคราะห์ลายมือให้ก่อนนะคะ ที่จะทำการก่อนการสักเพื่อจะได้ดูจุดดีจุดเสียนะคะ ว่าแต่ละคนเนี่ย ให้เสริมให้เหมาะกับดวงของพื้นฐานของแต่ละคนนะคะ ในส่วนของการลงหน้าทองสาริกาลิ้นทองเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มเสน่ห์นะคะ เสน่ห์เมตตาในให้คนรักคนเอ็นดูคนเมตตานะคะ แล้วก็เสริมสำหรับคนที่ค้าขายอยากได้ยอดขายนะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของการดูดวงด้วยค่ะ ดูดวงเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าต้องการดูดวงในด้านของอะไรบ้างนะคะ ถ้าเป็นไพ่ยิปซีเนี่ย ในส่วนของไพ่ยิปซีก็จะดูได้ประมาณ 3-6 เดือน แต่ถ้าเป็นในเรื่องของวันเดือนปีเกิดเนี่ยก็จะดูได้ค่อนข้างนานเป็นระยะหลักปีขึ้นไปนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีอย่างมากเลยค่ะ ก็ ขอบคุณนะคะที่ให้เป็นเกียรติในได้มารับรางวัลในวันนี้ ขอบคุณรางวัลนะคะ นาคราชนะคะที่ให้เป็นเกียรตินะคะ ให้มารับรางวัลในวันนี้ ช่องทางการติดต่อของอาจารย์นะคะ บ้านทรัพย์ร่ำรวย 999 อาจารย์เนมค่ะ แล้วก็มีอีกหนึ่งเพจนะคะ มีเพจสักลายมือเศรษฐี สักอักขระยันต์เศรษฐีอาจารย์เนมค่ะ ติดต่อได้ทางช่องทางไลน์นะคะ @name999 นะคะ แล้วก็เบอร์โทร 0945636342 หรือเบอร์โทร 0834464499 ค่ะ ค่ะ ก็อยากจะขอบคุณนะคะ ทุกๆคนแล้วก็ลูกศิษย์ทุกๆท่านนะคะ ที่สักไปนะคะ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ อาจารย์แม่ผึ้งนะคะ จุดดวงเทียนเปลี่ยนชีวิตนะคะ วันนี้อาจารย์ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากสำหรับรางวัลนาคราชอวอร์ดครั้งที่ 5 ที่ ได้ให้เกียรติอาจารย์นะคะ ในการรับรางวัลในครั้งนี้ในสาขานะคะ การส่งเสริมพัฒนาดีเด่นแห่งปีในสายครูนะคะ ก็อาจารย์ก็รู้สึกเป็นเกียรติต่อวงตระกูลอย่างมาก แล้วก็ ในสิ่งที่อาจารย์ทำอยู่ณตอนนี้คืออาจารย์อยากจะให้ ทุกท่านนะคะ ได้ทดลองในศาสตร์ของอาจารย์ก็คือการจุดเทียนนะคะการจุดเทียนเนี่ยมันมีมาตั้งแต่โบราณแล้วและอย่างหนึ่งเลย signature ของอาจารย์คืออะไรเทียนอาจารย์ฟั่นมือนะคะ ที่เราเห็นทั่วไปเนี่ยบางทีมีท้องตามท้องตลาดแต่ของอาจารย์เนี่ยคือหนึ่งอาจารย์มาจากสายในดงก็คือหลวงพ่อชาญณรงค์อภิชิโตนะคะครูบาอาจารย์ที่ต้นสายคือหลวงตาดำแล้วอาจารย์ก็สืบทอดมาจากครูบาอาจารย์นะคะครูบาอาจารย์ก็มอบวิชาให้อาจารย์โดยการ ทำเทียนโดยการฟั่นมือนะคะแล้วก็ในตัวเทียนเนี่ยจะเป็นเฉพาะบุคคล ในตัวเทียนจะมีการเขียนยันเขียนยันนี้อาจารย์เขียนด้วยมือไม่มีการปั๊มนะคะเขียนด้วยมือทุกเล่มนะคะในนั้นจะมีการนามานังนามานังคืออะไรคือใส่ตัวตนของผู้ที่บูชาเข้าไปในเทียนเทียนมันก็เลยเกิด ประสิทธิภาพและประสิทธิผลตอนนี้มันเป็นที่เลื่องลือมากนะคะที่อาจารย์ทำเทียน สามารถพลิกดวงชะตาจากร้ายให้กลายเป็นดีจากซวยให้กลายเป็นรวยได้นะคะแล้วก็ ในวันนี้อาจารย์ก็ อาจารย์ขอพูดหน่อยเรื่องคิวนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อนะคะตอนนี้คิวอาจารย์ค่อนข้างที่จะแน่นแต่อาจารย์ก็สามารถที่จะแบ่งแยก ให้ทุกท่านได้บูชาได้ครบถ้วนนะคะไม่ว่าจะเป็นเทียนถอนอาถรรพ์ก็ดีหรือว่าการถอนอาถรรพ์ของที่ดินก็ดีนะคะหรือว่าจะเป็นเทียน ปรับพื้นดวงชะตาเสริมดวงหนุนดวงถอนสิ่งที่ไม่ดีออกไปนะคะแล้วก็จะมีเทียนเกี่ยวกับเรื่องความรักสุกิติมานะคะเทียนสืบชะตาหมายถึงการต่ออายุขัยเรานะคะสิ่งพวกนี้ศาสตร์พวกนี้มันมีอยู่จริงแล้วมันมีมาตั้งแต่โบราณแล้วนะคะแล้วก็ยังใช้ได้กับปัจจุบันในศาสตร์ของการจุดเทียนนะคะแล้วก็ช่องทางการติดต่อของอาจารย์นะคะสามารถพิมพ์เข้าไปในแฟนเพจ Facebook อาจารย์แม่พึ่งนะคะจุดดวงเทียนเปลี่ยนชีวิตนะคะหรือว่าจะเป็น TikTok YouTube อาจารย์แม่พึ่งนะคะและอาจารย์ขอฝากไว้หนึ่งอย่างนะคะอาจารย์กำลังจะสร้างเทวาลัยนะคะวันที่ 29 พฤศจิกายนนี้พุทธศักราช 2565 อาจารย์จะสร้างเทวาลัยที่ลพบุรีอาจารย์ซื้อเนื้อที่ไว้ทั้งหมด10 ไร่นะคะอาจารย์จะทำการลงเสาเอกเสาโททำการสร้างเทวาลัยชื่อเทวสถานมหาเทพเศรษฐีเมืองละโวในนั้นจะมีองค์เทพองค์ครูบาอาจารย์ให้ทุกคนได้เข้ากราบไหว้ฟรีนะคะเดี๋ยวก็คอยติดตามอาจารย์ในทางแฟนเพจ Facebook แล้วกันค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์เปิ้ลยานมุนีนาคราชนะคะ วันนี้ดีใจมากค่ะ ได้เป็นเกียรติมารับรางวัลนะคะ ที่งานอาจารย์เปิ้ลเปิดสอนไพ่ยานมุนีนาคราชค่ะ ที่โคราชนะคะ ตอนนี้ก็มีสักลายมือมีสอนแล้วก็มีดูดวงค่ะ แล้วก็ขายไพ่นะคะ ติดต่อได้ทางเพจยานค่ะ TikTok ก็ช่องอาจารย์เปิ้ลยานมุนีนาคราชค่ะ การทำนายไพ่ของเรานะคะจะเป็นศาสตร์ขึ้นมาใหม่ค่ะ จะครอบคลุมแล้วก็เข้าใจง่ายค่ะ ทุกวัยสามารถเรียนได้แล้วก็เข้าใจได้ทำประกอบอาชีพได้ค่ะ ลูกศิษย์ลูกหาให้การตอบรับดีค่ะ ตอนนี้คนเรียนมีจำนวนเยอะต้องจองก่อนค่ะ เป็นไพ่ขัดขอบทองค่ะ แล้วก็เป็นงานที่สวยค่ะ เป็นศาสตร์ที่คิดค้นขึ้น โดยเอาโหราศาสตร์ทั้งหลายมารวมกันค่ะ เป็นงานใหม่ที่การันตีความสวยได้ค่ะ ประกอบอาชีพได้ค่ะ แล้วก็รายได้ค่อนข้างที่จะดีค่ะ เพราะว่า อาจารย์เปิ้ลจะสอนเป็นคอร์สเต็มก็มีสักลายมือ มีดูดวง แล้วก็ตัวเลขศาสตร์ค่ะ แต่จะเน้น ดูที่ไพ่ค่ะ เป็นไพ่ที่ชี้ทางออกบอกทางสว่างได้ดีค่ะ ทุกคนที่เรียนไปจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ไม่เป็นมากก็เป็นน้อยแต่ยังไงก็สำเร็จค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ติดต่อไปที่เพจยานค่ะ หรือ ID Line นะคะ Apple โหรา2ค่ะ แล้วก็เบอร์โทร 0970964482 ค่ะ สามารถโทรจองล็อกคิวการสอนได้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ เปิ้ลขอให้ทุกท่านที่ รับไพ่ไปประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ดูดวงได้อย่างแม่นยำค่ะ